ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 12 มกราคม บริษัทส่งสินค้าให้บจก.ไทยเทรดดิ้ง ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งซื้อไว้ตามเอกสารเลขที่อ้างอิง 1001 และจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันส่งมอบสินค้า มาที่โปรแกรมนะคะ ไปที่ระบบ ขายและรับจองสินค้าค่ะ กด Workflow แล้วไปที่ Invoice สินค้า กดที่ขายเชื่อนะคะ 1.2 เลขเอกสาร 0001 ค่ะ กดโอเค แล้วกด F3 เพิ่มนะคะ เลขที่จะให้ระบบทำการรันเองนะคะ กด Enter ไปที่วันที่ค่ะ วันที่นะคะ จะเป็นวันที่ 12/01/58 ค่ะ กดโอเคนะคะ รหัสลูกค้าใส่จุด Enter ค่ะ จะเลือก C1 ค่ะ Thai Trading ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จค้นหาเอกสาร ตรงนี้จะใส่จาก N เป็น Y นะคะ แล้วใส่ค้นระบุเป็น Y ค่ะ จากนั้นไปที่เลขที่อ้างอิงใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะเห็นเอกสารอ้างอิงเลขที่ 1001 ที่เราใส่ไว้นะคะ กดเลือกเลยค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ จากนั้นมูลค่าสินค้าก็เท่ากับ 36,000 นะคะ เราจะมาดูยอดสุทธินะคะ เท่ากับ 38,520 ค่ะ จากนั้นกด F10 บันทึกนะคะ ค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้ได้ก็คือ เดบิตลูกหนี้การค้า 38,520 เครดิตขายเชื่อนะคะ 36,000 เครดิตภาษีขาย 2,520 ค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ ค่ะ